สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เชื่อมั่น ทีมยังมีโอกาสดีในการจบท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า แม้จะพ่ายคาบ้านต่อนิวคาสเซิลสองประตูต่อสี่ในนัดล่าสุดก็ตาม เลสเตอร์สะดุดพ่ายคารังโดนนิวคาสเซิลบุกมาตบ สี่สอง ทั้งที่นำไปก่อน สี่ศูนย์ ด้วย ทำให้ทัพจิ้งจอกมี หกสิบสาม คะแนนเท่าเดิมจาก สามสิบห้า นัด รั้งอันดับ สาม แต่ก็ห่างจากอันดับ ห้า เวสต์แฮมเพียง ห้า คะแนนเท่านั้น ร็อดเจอร์กล่าวหลังเกมว่า มันง่ายมากในการวิเคราะห์ มันเป็นเกมที่เราก่อความผิดพลาดมากมาย และคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันไม่เกิดมาก่อน มันเป็นช่วงของฤดูกาลที่เราจำเป็นจะต้องจดจ่อเอามากๆ เพราะคุณใกล้เคียงกับการทำในสิ่งที่ต้องการความสำเร็จ แต่เราขาดการจดจ่อนี้ไป และเมื่อมันเกิดกับทีมที่ดีและนักเตะที่ดี พวกเขาจะลงโทษคุณ การแพ้แพ้นัดนี้ทำให้เลสเตอร์มีโอกาสหลุดไปอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง หากเชลซีเอาชนะแมนซิตี้ได้ในเกมวันเสาร์ แต่กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือยังมั่นใจกับการจบฤดูกาลโดยตำแหน่งท็อปโฟร์เพื่อคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า เรายังอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ และทุกอย่างก็อยู่ในมือของเราเอง ร็อดเจอร์กล่าว เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับเป็นเรื่องเสียหายสุดๆ ที่จอห์นนี่อีแวนกองหลังจอมเก๋าได้รับบาดเจ็บ ก่อนหน้าเกมพ่ายคารังต่อนิวคาสเซิลสองประตูต่อสี่ อีแวนมีอาการเจ็บส้นเท้าระหว่างวอร์ม ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เลสเตอร์พลาดท่าโดนนิวคาสเซิลบุกชนะ สี่สอง ก็มีการจับภาพได้ว่าอดีตนักรับแมนยูไนเต็ดต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยเดินระหว่างขึ้นลงอัฒจันทร์เพื่อช่วยเชียร์เพื่อนๆ ร็อดเจอร์กล่าวถึงการขาดหายไปของจอห์นนี่อีแวนว่า มันเสียหายมากๆ เขาคือนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม โซยุนซูและโฟฟาน่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ชั้นยอด แต่จอห์นนี่คือมันสมองของทีมในสนาม เขาสั่งการ ดังนั้นการที่เขาบาดเจ็บไปเป็นความเสียหายอย่างหนักสำหรับเรา ร็อดเจอร์ต้องลุ้นอีกว่าอีแวนจะสามารถช่วยทีมในโปรแกรมสามนัดสุดท้ายที่ต้องเจอกับแมนยู เชลซีหรือสเปอร์ได้หรือไม่ นอกจากนี้ยังมีคิวที่จะพบกับเชลซีในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้อีกด้วย โจวิลล็อกกองกลางนิวคาสเซิลเปิดเผยเอง เป็นคนเดินไปเคาะประตูห้องสตีฟ บรูซกุนซือของทีม เพื่อขอลงตัวจริง ก่อนตอบแทนด้วยประตูเปิดหัวนัดบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่สอง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วิลล็อกที่ยืมมาจากอาร์เซนอลในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา สร้างผลงานในช่วงหลังได้ดี จากการเป็นตัวสำรอง และยิงได้ถึง สาม นัดรวดที่เสมอกับสเปอร์ สองสอง ชนะเวสต์แฮม สามสอง และเสมอกับลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดกองกลางชาวอังกฤษได้ลงตัวจริงให้กับทัพสาลิกา ก่อนพาทีมบุกชนะจิ้งจอกสยาม สี่สอง โดยเป็นคนทำประตูแรก จากจังหวะวิ่งแย่งบอลกับชากราโซยุนซู ก่อนแตะเข้าไปในเขตโทษอย่างเด็ดขาด วิลล็อกเปิดเผยถึงการได้ลงเป็นตัวจริงนัดนี้ว่า ผมลงเป็นตัวสำรองในหลายนัดและยิงประตูได้ ดังนั้นผมจึงไปเคาะประตูห้องของผู้จัดการทีม และบอกเขาว่าผมต้องการลงตัวจริง เขาเชื่อมั่นในตัวผม และส่งผม ซึ่งผมก็ตอบแทนความไว้วางใจของเขา ขณะที่บรูซก็กล่าวเสริมว่า เราคุยกันก่อนเกม โจวิลล็อกกลับคืนทีมตัวจริงได้ เพราะสิ่งที่เขาทำในฐานะตัวสำรอง เขาเป็นผู้เล่นหนุ่มที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าออกแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ว่าจะมีการปรับเงิน รวมถึงให้เก้าสโมสรที่กลับใจออกจากการก่อตั้งซูเปอร์ลีกบริจาคเงินเพื่อการกุศล ส่วนอีกสามทีมที่เหลือเตรียมรอรับบทลงโทษหนักกว่านี้หากยังไม่ยอมถอนตัว การก่อตั้งซูเปอร์ลีกโดย สิบสอง สโมสร ต้องเจอกับการต่อต้านอย่างหนักจากแฟนบอล รวมถึงฝ่ายจัดการแข่งขันในระดับประเทศและทวีปยุโรป จน เก้า สโมสรที่ตัดสินใจถอนตัว พร้อมแถลงการณ์ขอโทษแฟนบอลที่ตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องดังกล่าว ล่าสุดยูฟ่าได้ออกแถลงการณ์แล้วว่าทั้ง เก้า สโมสรยอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาด จึงยืนยันถอนตัวจากซูเปอร์ลีก และจะมีการบริจาคเงินรวมทั้งสิ้น สิบห้า ล้านยูโร เพื่อฟุตบอล